ผมเห็นคำถามคำถามหนึ่งน่าสนใจก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือมีคนถามว่าเลี้ยงจุลินทรีย์แทนปุ๋ยเคมีได้จริงเหรอ ในมุมของผมนะครับคิดว่าเป็นการช่วยนะครับสร้างระบบนิเวศภายในดินมากกว่านะครับ พวกระบบจุลินทรีย์เนี่ยจุลินทรีย์ก็จะประกอบด้วยเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้เวลาเราเลี้ยงไปเนี่ยมันจะช่วยในการย่อยสลายนะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าตามรูปนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เนี่ยเนาะต้องขอขอบคุณเครดิตเจ้าของภาพด้วยนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้จะทำการช่วยย่อยสลายปุ๋ยเคมีที่ตกค้างภายในดินนะครับ แล้วก็ย่อยเป็นตัวที่ว่าพืชนะรากพืชสามารถดูดไปใช้ได้เนี่ยเราจะเห็นที่ว่าถ้าดินดีนะครับ รากเดินดีพืชก็จะงามแม้ว่าเราจะใส่ปุ๋ยเพียงแค่นิดเดียวนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมเวลาเราใส่ปุ๋ยเคมีมาหนักๆแบรนด์เดิมยี่ห้อเดิมเลยสักพักมันจะเอ๊ะทำไมปุ๋ยมันไม่ค่อยตอบสนองนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ คลิปที่แล้วผมก็จะเติมอาจจะเติมตัว พี เอส บี นะครับ ไมโครไลซ่า ไตโคเดอร์มา หรือว่า บี เอส แล้วแต่พี่ๆเลือกใช้ได้เลยตามสะดวกก็คือว่าพูดง่ายๆว่าดูตามภาพเนาะ จุลินทรีย์รากนะครับรากพวกนี้จะปล่อยสารสักสารหนึ่งนี่แหละแล้วทำให้จุลินทรีย์นะไปกินนะครับ จุลินทรีย์ก็ย่อยสลายปุ๋ยที่มันตกค้างรอบๆเนี่ย นะครับ ย่อยสลายให้อยู่ในรูปที่พืชนะสามารถดูดได้นะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเป็นภาวะพึ่งพากันนะครับ นี่คือความสำคัญของจุลินทรีย์เนาะก็ในแปลงไหนที่ไม่ค่อยได้เติมนะ หรือว่าไงก็เติมให้เขาบ้างก็ได้นะครับ การทำให้ระบบนิเวศภายในดินภายในแปลงเนี่ยดีนะครับ มันจะทำให้เราใช้ปุ๋ยเนี่ยได้ลดลงอันนี้ confirm